บารมีด้วยครับ
ครับ ลูกนี้ดีดขึ้นมาแล้ว ยาวแล้วครับเมอร์ซี่ซ้ายลูกเดียวโหยังไปตรงตัวขวาอีกทีหนึ่ง <laughs> เข้าหน้าต่างด้านนอกครับเคาะเพลินไปหน่อยครับทีโอทีสุดท้ายเจอตัดได้แล้วเป็น หยอดมาที่เสาไกลลูกนี้โอ้โหเต็มๆครับเรียบร้อย แล้ว เข้าถึงบอลได้ฝากไปริมเส้นครับที่ประกิตขอโดยซ้ายเข้ามาลูกนี้แรงไปนิดนึงครับโดนมงสกัดออกมา แถว2บอลจะเป็นของทีโอที ลอสซาเวช ให้สั้นๆแล้วยิงอัดขึ้นมาลูกเดียวโอ้โหงามจริงๆครับ
เล็กสุนทร
โอ้โห นี่งดงามจริงๆครับ ประตูที่2ของ
บางทีนมงไปก็เข้ามือวีระนะครับแล้วได้สวนขึ้นมาด้วยมาถึง โอ้เรียบร้อย 3-0 ครับคมจริงๆ โอ้นี่มาจากกลางสนามเลยครับจังหวะของตัวสำรองครับเป็นนิชิธนายัดด้วยซ้ายเข้าได้เอาบอลปิ้นแล้วโดน ตีไข่แตกได้ครับก็อย่างน้อยยังมีประตูปลอบใจนะครับบอลหลุดมือของวีระอย่างน้อยต้องพยายามแสดงเห็นถึงการทำดีที่สุดแล้วนะครับแฟนๆก็ตามมาเชียร์กันด้วยครับวันนี้ แต่ว่าก็เนี่ยแหละครับจบด้วย3คะแนนยังเป็นของ TOT ครับช่วงนี้ฟอร์มขึ้นแล้วก็เล่นในบ้านคู่อื่นด้วย โดยที่9นัด